บอกเลยนะครับว่า ครับก็ขอสวัสดีพี่ FC ชาวมือใหม่ส่อง ทุกท่านนะครับ ก็ เช้าเช้าสายๆบ่ายๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาส่องพระให้ชมกันแล้วกันนะครับ วันนี้มีปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์เนื้อว่าน ผมไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเรียกว่าปี 02 ไม่รู้ว่า ลอยองค์หรือเขาเรียกว่าอะไรกันแน่นะ มีมาทั้งหมด 5 องค์ 2พิมพ์เขาเรียกไม่รู้ว่าเรียก2พิมพ์หรือเปล่านะเขาจะมีเป็นก้นอุดกับก้นไม่อุดเดี๋ยวมาส่ององค์แรกก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ชุดนี้ผมไปเหมา มาได้นะครับโอ้โหเพิ่งเหมามาล่าสุดเมื่อเช้าหยกๆนี่เองนะครับ ก็ขอเปิดองค์ละ 4,000 บาทแล้วกันนะครับ ผมมี 5 องค์นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่โอ้โหเป็นเนื้อว่านนะครับโอ้โหสุดยอดครับแท้ดูง่ายนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านหมดเลย 5 องค์ ผมเคยได้เนื้อนี้มานะ แต่ว่าจะเป็นลงทองกรรมการนะตอนนั้นก็ปิดไปแพงอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวส่องด้านหน้านิดนึงโอ้โห FC ลองดูความคมความชัดนะครับของหน้าท่าน นี่เป็นเนื้อว่านนะครับ ไม่ใช่รูปหล่อเนื้ออื่นนะครับ โอ้โหดูเส้นหน้าผากนะครับ สวยงามทุกองค์นะครับ ผมเหมามาชุดนี้หลายบาทเลยนะครับ เนี่ยหลวงปู่ทวดนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอด องค์ที่2นะครับ องค์นี้เป็น นะพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าก้นเขาจะมีเป็นอุดนะ ผมมีอุด อันนี้น่าจะไม่แน่ใจเขาเรียกอุดอะไรอะนะครับ ผมมีอยู่4องค์นะที่อุดเนี่ยตอนนี้นะครับในคลิป เอาราคาเท่ากันหมดทุกองค์เลยนะครับ เอาราคาเท่ากันหมดทุกองค์ โอ้โหนี่ขนาดจับมือยังสั่นนะ เพราะว่าผมกลัวองค์ท่านหักนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเปราะบางนะครับ เป็นเนื้อว่านนะ ตอนแพ็คไปผมก็จะแพ็คไปให้อย่างดีนะ จะห่อให้อย่างดีเลยนะครับ FC ดูนะครับ สภาพนี้ เอาองค์ละ 4,000 นะครับ องค์ละ 4,000 พอ นะครับ ท่านใดชอบองค์ไหนเลือกได้คัดได้นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแยกไว้ให้ทุกองค์เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีหลังไมค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีหลังไมค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนื้อว่านนะครับ หลวงพ่อทวด ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นกรรมการปี 02 หรือยังไงนะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะ 02 ไม่ใช่ 08 เป็น 02 แน่นอนนะครับ โอ้โห พิมพ์กรรมการผมเคยได้มาแบบว่าเป็นพิมพ์พระรอดด้วยนะ เป็นพิมพ์เล็กพระรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้ก้นอุดเม็ดเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรนะพอดีเจ้าของเก่าเขาบอกเขาเคยเช่าเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะตอนที่ว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพนะเขาบอกเป็นโซนอยุธยาหรือโซนอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เขานะแต่ผมก็เช่ามาเพราะว่าเนื้อหานะครับ ใน FC ดูเส้นหน้าผากดินะครับ โอ้โหดูหน้าดู โคตรคมโคตรชัดเลยนะครับ สภาพนี้นะครับถ้าเจอก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเก็บอย่างเดียวนะครับเจอแล้วต้องเก็บ องค์นี้เป็นอุดเม็ดนะครับ อุดเดิมๆด้วยนะครับ อุดเดิมๆ สนิมเดิมเจ้าของเก่าเก็บไว้โคตรโคตรดีเลยนะครับโคตรดีเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ย วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าเอาของชุดที่เหมามาใหม่ก่อนแล้วกันนะเอาลงนะครับ นี่ จะขอดูไหนเป็นพิเศษก็ได้นะครับนี่ตัวหนังสือชัดๆ โอ้โห คมอย่างกับรูปหล่อโบราณ FC คิดเอาเองนะว่า ถ้าของเก๊เขาจะมีถอดชัดขนาดนี้หรือเปล่านะครับแท้แน่นอนนะครับ จึ๊บจึ๊บโอ้ก้นอุดนะครับมีก้นอุดทั้งหมด4องค์นะครับ มี4องค์แล้วก็องค์แรกไม่ได้อุดนะ จึ๊บจึ๊บองค์นี้ก็ได้บ้านหลังเดียวกันนะครับหน้าชัดมากเจ้าของเขาเก็บไว้ในอับอย่างดีเลยนะผมเทียบดูของผมก็เหมือนกันเหมือนจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ หน้าชัดมากนะครับเป็นพระผงของขวัญนะครับ พระผงของขวัญ องค์นี้เปิดไว้ 4,000 บาทนะครับ เปิดไว้ 4,000 บาท นะครับเปิดไว้ 4,000 บาท ท่านใดชอบนะครับต่อรองได้เป็นแล็กเดิมนะครับน่าจะเป็นรุ่น หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมว่าดูเป็น แล็กเดิมนะครับแล็กเดิม องค์สุดท้ายนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟพิมพ์กลางสวยแท้ดูง่ายนะครับถามว่าทำไมแท้ดูง่ายเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับหรือว่าจะส่องแบบนี้ <laughs> นะพอดีเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเนี่ยร้อยผมแกะดูตอน เมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวผมแถมกรอบไปให้นะ เดี๋ยวส่องแล้วผมจะเปิดราคาให้ชมนะครับ ชึบชึบ นี่นะเดี๋ยวผมแถมกรอบไปให้ด้วยนะกรอบคลาสสิกสุดๆนะครับเจ้าของเขาเลี่ยมเองนะครับเจ้าของเขาบอกเขาไปเป็นคนเลี่ยมเองนี่แหละ ผมถอดก่อน นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟพิมพ์กลางนะครับ โอ้โหผมบอกเลยว่า ในรอบหลายๆปีนะพิมพ์นี้ ผมไม่ค่อยได้เจอนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์วัดท่ามะไฟพิมพ์กลางก้นอุดกิ่งด้วยนะครับโอ้โหส่องด้านหน้าชมให้ชมความสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับผมบอกเลยว่าหล่อล้ำบึกขนาดนี้นะครับพิมพ์กลาง หาไม่ใช่ง่ายๆองค์นี้ขออนุญาตเปิดไว้ 6,500 บาทแล้วกันนะครับท่านใดชอบราคาไหนลองต่อราคามาได้นะครับ โอ้โหนี่นะครับ ผมจะบอกให้ว่าทำไมผมถึงชอบนะหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟปัจจุบันนะครับ ของเก๊เยอะมากนะครับเขาจะถ้าถอดมานี้ด้านหน้าตักเขานะถ้าพลิกดูใต้ก้นนะเขาก็จะเว้าไม่เต็มอย่างนี้นะครับ องค์นี้ฐานหนาอุดกิ่งนะครับโอ้โหโบราณสุดๆกิ่งไม่ตายนะครับเขย่าแล้วยังมีกิ่ง นะ เนี่ยเขย่าผมยังเขย่าแล้วยังได้ยินนะ 6,500 บาทถ้าใดคิดว่าราคาสูงไปสามารถต่อรองราคาได้นะครับก็คลิปนี้นะขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ก็ฝากติดตามกันไปยาวๆนะครับก็ คลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ